รู้หรือยังสวนยางที่รกมีหญ้าขึ้นปกคลุมต้นยางเนี่ยอันนี้ค่ะมีผลทำให้ต้นยางตาย หรือถ้าไม่ตายต้นยางก็ไม่โตแคระแกร็นค่ะ วิธีการแก้ไขง่าย ๆนะคะ ในการกำจัดวัชพืชเราจะแยกเป็นว่ากำจัดวัชพืชในแถวยางกับระหว่างแถวยาง ในแถวยางเนี่ยเราจะจำกัดบริเวณค่ะ ก็คือให้ห่างจากต้นยางไปหรือว่าแถวยางไปด้านละ1 เมตรนะคะทางซ้ายทางขวาก็จะเป็นแถบยาว 2 เมตร อันนี้เป็นพื้นที่ที่จะต้องระวังให้ดีค่ะ เพราะอะไรคะ ถ้าปล่อยให้หญ้ารกเข้ามานะคะ ระบบรากของหญ้าต่างๆเนี่ยจะเข้าไปชอนไชไปแก่งแย่งน้ำแสงแดด แล้วก็อาหารจากต้นยางทำให้ต้นยางไม่เจริญเติบโตค่ะ นี่แหละค่ะเป็นความลับที่ครูพิศมัยนำมาให้นะคะ วิธีการกำจัดวัชพืช ใช้ทั้งวิธีการถาก วิธีการตัดหญ้า หรือว่าวิธีการใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชอะไรก็จะช่วยได้ค่ะ ใครเห็นว่าความรู้นี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไว้ในรายการโปรดเพื่อกลับมาดูง่ายๆนะคะ